ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน โครงการสร้างความเข้มแข็งในหมู่บ้านตามแนวแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหมู่บ้านนาทมเหนือ หมู่ที่สี่ ตำบลคำว่า อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ดิฉันนางบุญยังศรีตาล ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนาทมเหนือ ขอนำเสนอการประเมินโครงการสร้างความเข้มแข็งในหมู่บ้านตามแนวแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ จำนวนประชากร ชาย สามร้อยสิบห้า คน หญิง สามร้อยหกสิบสอง คน รวม หกร้อยสี่สิบเอ็ด คน หนึ่งร้อยสี่สิบ หลังคาเรือน ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบหก ราย ผู้พิการ สิบ ราย และผู้ด้อยโอกาส สามสิบ ราย วิสัยทัศน์หมู่บ้านนาทมเหนือ ชุมชนน่าอยู่ แหล่งเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ข้อมูลด้านการบริหารหมู่บ้าน ทำเนียบคณะกรรมการหมู่บ้าน มีนางบุญยังศรีตาล เป็นประธาน ด้านการบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน มีทั้งหมด เจ็ด ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านอำนวยการ มีสำนักงานหรือสถานที่สำหรับปฏิบัติงานของกม.ที่สามารถใช้ในการติดต่อประสานงาน และมีการจัดทำผังทำเนียบกม.ติดแสดงไว้อย่างชัดเจน มีการจัดประชุมกม.และมีระบบการจัดงานเอกสารธุรการต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ สอง ด้านการปกครองรักษาความสงบเรียบร้อย ฝ่ายปกครอง ฝ่ายป้องกัน และรักษาความเรียบร้อย มีการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และมีการกำหนดกติกาข้อบังคับหรือธรรมนูญของหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย กติกาและข้อบังคับของหมู่บ้าน สาม ด้านแผนพัฒนา ฝ่ายพัฒนา มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำปรับปรุงและทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี ดำเนินกิจกรรมโครงการตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน สี่ ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ ฝ่ายการคลัง มีการส่งเสริมการประกอบอาชีพ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมผู้ว่างงานและจัดตั้งกองทุนหมู่บ้าน ห้า ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข มีกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาบทบาทสตรีและส่งเสริมเด็กในชุมชน และมีการจัดสวัสดิการในหมู่บ้าน มีการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ จัดหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยถูกสุขลักษณะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้านให้สวยงาม หก ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กเยาวชน ร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ และมีการสนับสนุนหรือมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น ผู้นำศาสนามีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน เจ็ด ด้านอื่นๆ มีการสร้างภาคีเครือข่ายนอกหมู่บ้านเพื่อการพัฒนาหมู่บ้านให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน และสร้างทีมงานเยาวชนเพื่อส่งต่อการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น ด้านการพัฒนาหมู่บ้านแบ่งออกเป็น ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านสังคม การเข้าถึงแหล่งน้ำ การปลูกผักสวนครัวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนรู้จักคุณค่าของผัก ส่งเสริมให้เกิดหลักประกันด้านความมั่นคงทางอาหาร การจัดให้มีบริการสาธารณะในหมู่บ้าน การดูแลสุขภาพอนามัย และกิจกรรมพัฒนาทักษะความรู้ของคนในหมู่บ้าน มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง และกิจกรรมส่งเสริมบทบาทสตรี สอง ด้านเศรษฐกิจ การประกอบอาชีพการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า การมีอาชีพของคนในหมู่บ้าน มีรายได้ให้แก่คนในหมู่บ้าน และการออม สาม ด้านสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการน้ำในชุมชนเพื่อความยั่งยืน การบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ และการรณรงค์ให้งดใช้เคมีในการทำการเกษตร การรักษาความสะอาดในหมู่บ้าน และรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ สี่ ด้านสันติภาพและสถาบัน มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน ลาดตระเวนในหมู่บ้านและในโรงเรียน มีระบบรักษาความปลอดภัย โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการป้องกันเด็กและเยาวชนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ เช่น การจัดกีฬาประเพณี การจัดกิจกรรมจิตอาสา การส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา มีการจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบัน การส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในชุมชน และมีการเข้าถึงกระบวนการไกล่เกลี่ยร้องเรียน ห้า ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา มีภาคีเครือข่ายในหมู่บ้าน และมีการจัดกิจกรรมตามหลักบวร มีการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ถึงการจัดกิจกรรมของหมู่บ้าน หรือการบูรณาการการทำงานในหมู่บ้านเป็นประจำ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินโครงการสร้างความเข้มแข็งในหมู่บ้าน ตามแนวแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ